สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดียามมื้อเช้าเด้อ มื้อนี้กะสีสวยๆ แหละพี่น้อง อากาศกะหนาวเย็นคือเก่าเนาะ จั่งใดกะ FC บ่าวแพงกะเบิ่งแยงตัวเองแหน่เด้อเนาะ ดูแลสุขภาพตัวเองแหน่ อากาศเย็นแบบนี้เฮ็ดให้ไข้ให้หนาวได้ มื้อนี้กะบ่าวแพงสิพาพี่น้องไปพาดข้าวเนาะพี่น้อง พาดข้าวเจ้าข้าวปุ้น มันสีบ่ได้พี่น้อง มันสีบ่ได้ แม่บ่าวแพงให้พาดเอา พาด หลังจากบ่ได้พาดข้าวมาหลายปี ปีนี้สิลองพาดเบิ่งสิเป็นแนวใดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้น้องแตงกะพาดถ่าบ่าวแพงอยู่พี่น้อง มันเริ่มสิบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง พาดข้าวคู่มื้อนี้ ส่วนมากมีแต่สี มีแต่ปั่นเอา แต่ว่าแม่บ่าวแพง มันเป็นข้าวเจ้าข้าวปุ้นเนาะ เพิ่นย้านมันปน และย้านเส้นข้าวปุ้นเพิ่นบ่งาม เส้นขนมจีนเพิ่นบ่งาม แล้วเพิ่นสิให้บ่าวแพงพาดเอากับน้องแตงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นแนวใด สิพาพี่น้องไปพาดข้าวมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกัน นี่พี่น้อง น้องแตงกำลังพาดอยู่ พาดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นข้าว ต้องพาดแบบนี้ อากาศก็หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
สบายดีคนเด้อ มาพาดข้าวซอยกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
พาดข้าวซอยน้องแตงเด้อพี่น้อง หลังจากเอาพ่อมากะยังบ่หายปกติปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ยังเมื่อยอยู่ แต่กะอาการทุเลาขึ้นแล้วกะมาเฮ็ดต่อเนาะ ฟ้าวนำข้าวนำน้ำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บเกี่ยว ถ้าเกี่ยวบ่ไวข้าวก็ล้มก็งอม แล้วก็เกี่ยวยากอีกเนาะพี่น้อง เป็นพาดเอาเนาะ อันนี้สิสีเอาเนาะพี่น้อง อันนี้นะ ปั่นเอา อันนี้บ่าวแพงสิปั่นเอา กองใหญ่ ถ้าไปพาดเบิดบ่ได้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวปุ้นเฉยๆ เนาะ ข้าวเจ้าข้าวปุ้น เพิ่นย้านมันปนพี่น้อง ย้านมันปนแล้วบัดย้านมันบ่เป็นเส้น จำเป็นต้องพาดเอา เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิพาด พี่น้องพาด รุ่นไอรอนแมน เอ้ พาดข้าวเด้อ ສຽງດັງບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ຖືກດອກ ຖືກດອກ.
ມາຟາດເຂົ້ານຳບ່າວແພງເດີ. ຕອນຍັງນ້ອຍບ່າວແພງກໍເຄີຍພາດເນາະພີ່ນ້ອງ ພາດ
ອີກເດີ
ປັນກັນແຕ່ກີ້ ປັນກັນ ຜູ້ໃດພາດແລ້ວກ່ອນໄດ້ໄປເບິ່ງໜັງເນາະ ແຕ່ກີ້ ໂທລະທັດຂາວດຳ ປັນເຂົ້າກັນພາດ ບ່າວແສງນ້ອງແຕງປັນກັນ ຄົນລະກອງ
ໄປບໍ່ແລ້ວ ຄົນລະກອງ ບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງໜັງ.
ໃຜພາດບໍ່ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງໜັງ.
ປາດໂທ້
ບ່າວແສງຟາດແລ້ວຕອນນີ້ ນ້ອງແຕງຟາດແລ້ວ.
ແປັບດຽວພີ່ນ້ອງ
ໝາກກະເດັນກະສະກະຊາຍເລີຍແຫຼະ.
ດຶງແຍງອອກໄປອີກນະ ແຍງຂ້າງຫຼັງນະ ດຽວເຂົ້າເຫ່ຍເບິດ. ມັນແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕກກະຈຸຍໄປເລີຍ.
ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍຟາດມາລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍຟາດເຂົ້າ
ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍຟາດກໍມາລອງເບິ່ງເດີ.
ສາມພະລັງແຈວ.
ແມ່ນຄັບ ບໍ່ແຈວດອກພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ.
ສາມພະລັງແຈວພີ່ນ້ອງ ນັກຟາດເຂົ້າສາມພະລັງແຈວ.
ແຕ່ກີ້ບ່າວແພງຍັງນ້ອຍເນາະ ຊິຟາດຍາມເດືອນແຈ້ງ ມ່ວນໆ ເດືອນແຈ້ງຟາດເຂົ້າ.
ຈັ່ງໃດກໍ
ໜັກພີ່ນ້ອງ ໜັກ. ດຽວກັນ ດຽວກັນ.
ເຢ້
ຫົວໝຸນເລີຍ.
ເອີ
ເບິດແຮງໃຜແຮງມັນ.
ໃສ່ເບິດແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ເບິດແຮງພີ່ນ້ອງ.
ຊັ້ນກໍບໍ່ຫຼອນ.
ເບິດແຮງ ເບິດຂີ້ພໍ.
ເອີ ຕາ. ໝຸດຈໍຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຊ່ອຍບ່າວແພງແດ່.
ນັກຮຽນຟາດເຂົ້າເດີ ຜູ້ໃດບໍ່ທັນເປັນ ບໍ່ທັນເຄີຍຟາດ.
ດຽວນ້ອງແຕງສອນໃຫ້ເນາະ.
ສອນໃຫ້ຟຣີເລີຍ.
ສອນໃຫ້ຟຣີນ້ອງແຕງ <laughs> ຜູ້ໃດບໍ່ທັນເຄີຍຟາດເຂົ້າ.
ແລ້ວ
ກ່ອນຂັດກັບພີ່ນ້ອງ ຂັດມາແລ້ວ ກໍຕ້ອງຫັກຄໍກ່ອນເນາະ ຫັກກຶບກ່ອນ ຫັກຄໍລົງກ່ອນເນາະ ຢຽບລົງໃຫ້ຄໍຫັກ ແລ້ວຈັ່ງພາດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກະເດັນເຂົ້າໜ້າບໍ່ພໍ.
ພາດບາດດຽວເກືອບເບິດມັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບ່າວແພງເຮັດ.
ບໍ່ແພງແຮງຫຼາຍ.
ຄັບ.
ร้อนพี่น้อง
อืม
ยับออกมาเรื่อยๆของบ่าวแพง
แห้งโพด
แห้งถอย
นี่ก็สิหลอนแล้วเนาะพี่น้องนี่ เริ่มหลอนแล้วตอนนี้ หลอนแล้วก็เอามัดเพื่องไปถิ่ม
โอ้โหว่ะ หนักๆ ตอนนี้มันสิเป็นข้าวเจ้าหลอนง่ายพี่น้อง คือข้าวแดงที่กองไว้ข้างล่างนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เขาอันนี้มัน เข่าบ่หยาบปานใดเนาะพี่น้องฟาดง่าย ถ้าเป็นกองทางหลังนะหยาบพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวปุ้นมันก็เลยฟาดง่าย
เออ ย้อนยุคซะก่อนจักบาท
ย้อนยุค
<laughs> สมัยนี้ มันนั่น บ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว เขาเลยกายทางมาแนมเลยย้อนยุคเขาอ่ะ
ใครกายทางมากกับแนมเนาะพี่น้อง
บางคนคดคัดเข่าบ่เป็นนะพี่น้องบางคนนะ อาจสิบ่เป็นคัดภาพ
ทางนี่ร้อนแล้วก็ปีนมาทางนี้อีก ให้มันร้อนไปสองทางเนาะ อืม เยอะเออ เออร้อนบ่
บ่าวแพงสิใส่สองหมัดเนาะพี่น้องหมัดแรก หมัดสอง หลังจากนั้นกะเลยพี่น้อง หัดปึ๊บ
เหยียบคอ
หัดปึ๊บ แล้วก็เหยียบลงพี่น้องกึบ ให้คอมันหักเนาะแล้วก็ฟาดได้เนาะมันสิฟาดง่ายบัดนี้
บ่แซงก็หมัดเดียวพ่อพี่น้องแห้งหน่อย หมัดเดียวพ่อ รอดง่าย สุดยอด
ยอด
นี่พี่น้อง
ร้อนวะ
พาดไปแล้วก็ห้องไป
สิร้อนแล้วล่ะ
บรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะเย็นๆตะเว็นบ่ทันขึ้น ตะเว็นบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้อง ตื่นมาแต่ดึกๆโอ้อัน
มืดตะล่าพี่น้อง
แต่กองใหญ่เติบเลยเด้อพี่น้อง มันกระจุยกระจายไปเบิดเนาะถ้ากองกันมันสิกองใหญ่ มาแสงพาด เพื่องที่พาดแล้วพี่น้อง อันนี้เพื่องที่พาดแล้ว
ร้อนวะ เอ้ยร้อนวะ
กองข้าวที่พาดพี่น้องเบิดไปหลายเติบแล้วเนาะ
ที่แล้วละเด้อ ที่แล้วก็ตะเวน ขึ้นละเด้อ แล้วก็ตะเวนขึ้นแน่นอน
อากาศดีพี่น้อง เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่เมื่อย ยามกลางเว็นมันสิเมื่อยเมื่อย มาฮอดนี่เวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
สบายดี
สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขทุกคน
สบายดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง
จังได๋ก็ส่งแรงใจมาให้บ่าวแพงหน่อยเด้อพี่น้องซอยพาดข้าวแหน่ <laughs> สบายดีเบิดสุขทุกคน
เขาหัวยอมมาแล้ว
เขาหัวหยองหรือคนหัวหยอง
เขาแล้วบอกเดี๋ยว